สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า คดีน้องชมพู่นั้น โจทก์เสียเปรียบ ที่ไม่มีหลักฐานชั้นต้น เจาะจงตัว และขาดประจักษ์พยาน แต่จำเลยเสียเปรียบมากกว่า ตรงที่แทบไม่มีพยานเลย ยกเว้นเมียที่ตกเป็นจำเลยด้วย และลูกทั้งสอง อีกสิ่งที่ทำให้จำเลยเสียเปรียบมากขึ้น คือพฤติกรรมของจำเลยเอง การหาผลประโยชน์จากคดี ของจำเลยทั้งสอง สอดรับกับเหตุจูงใจก่อเหตุ ความงมงาย และความจนมันน่ากลัว ลักษณะคดีแบบนี้ พูดได้เต็มปากว่า ตัวจำเลยทำตัวเป็นพยานโจทก์ชี้เป้า ให้ตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัย เบอร์ต้นๆ จนกลายมาเป็นจำเลยในที่สุด ภาษาสกอย เขาเรียกว่า โดดลงบ่อเกรอะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อืม ป้าว่าไงว่ากัน ผ้าพันคอผืนนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ไป อย่างหง ลงอย่างนักโทษ ป้ายานได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มีคนฝ่ายพวย พยายามจะพูดว่า เครื่องซินโคตอน ไม่ได้รับการยอมรับในไทย ในเรื่องคดีอาชญากรรม เหมือนเครื่องจับเท็จ ห่วย คือปึกแท้ ที่วิชาการคุยกัน คือว่า ซินโคตอน ตรวจอัตลักษณ์ไม่ได้ แต่อย่าลืมไม้เด็ดของตำรวจ ที่พลิกว่า เขาก็ไม่ได้ ตรวจอัตลักษณ์ หรือว่าผมของใคร แต่ตรวจว่าสองเส้นที่พบข้างศพกับในรถป่วย เป็นเส้นเดียวกันจากภาพตัดขวาง ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้งไป ของมัก ของบักพวยอยู่แล้ว จำได้ว่า ครั้งแรก นักข่าวถามไอ้จำเลยว่าชอบเรื่องไสยศาสตร์ไหม จำได้ว่ามันตอบว่าไม่ครับ ผมมีพระบูชา ที่นับถือนิดหน่อย แต่ดูไปดูมา เผยตัวตนว่า เป็นตัวพ่อเลยล่ะ ตอนนี้ น้าแต่ แสมแพรมมา มีพยานเด็ดอยู่ ห้าถึงหก คน พยานทั้งห้าคนเงียบมาตลอด ไม่เคยออกสื่อใดๆ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ จริงๆค่ะป้า ยิ่งใกล้วันสืบพยาน พฤติกรรมยิ่งชัดเจนทั้งสองจำเลย ภาพความทรงจำในอดีต ของ ซี อี โอ ใหญ่ เขาแหละ โถโถ ท่านผู้มีบารมีมาก แรงจูงใจในคดีนี้ คนร้ายมันแค้น แม่น้องชมพู่ ความแค้นนั่นเอง คดีฆาตกรรมส่วนใหญ่ มักเกิดจากความแค้น คดีนี้ก็เหมือนกัน ที่เขาว่ากัน นิสัยมันแก้ได้แต่สันดานคงยาก ที่จะแก้ได้ ดังนั้น สองปีที่ผ่านมา สังคม ทุกๆท่านคงได้เห็นพฤติกรรมของจำเลยแล้วว่า มันคือสันดานล้วนๆ แถมไม่ยอมฟังใคร มันเลยฝังตัวเองแบบไม่มี วันที่จะแก้ไขได้อย่างถาวร สังคมจึงได้เห็นพฤติกรรมเดิมๆ ของจำเลยอยู่ตลอดเวลา มีแต่เรื่อง ชั่วชั่วเลวๆ ไม่โทษใครหรอกครับ ผมโทษทางการนะครับ ไม่เอาจริงกับคนกลุ่มนี้ ปล่อยให้พร่ำ ต้องจับปรับทัศนคติ สักสองคนเป็นตัวอย่าง เป็นบรรทัดฐาน ใครได้รับประโยชน์จากการตายของน้องมากที่สุด คนนั้นแหละค่ะ ผู้กระทำความผิด จะไม่พูดความจริง ที่ทำให้ตัวเองต้องรับโทษ ตั้งหน้าตั้งตาโกหกไปเรื่อยๆ จึงมีคำว่า ความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง งานนี้คงจะรอดยากนะพวย จับไม่ได้คาหนังคาเขา แต่จับได้ คาขนเพชร ฮ่าฮ่าฮ่า กางเกงในป้าโว เป็นเหตุสังเกตได้ เป็นภาพที่น่าสมเพชมาก ถ้าจำเลยมีพยานขึ้นมาตอนนี้ ศาลท่านคงรู้ว่า อะไร ที่ทำให้พยานงอกมา ฮ่าฮ่าฮ่า ชอบภาพที่ไอ้พล ถูกใส่กุญแจมือที่สุดเลยค่ะ เรียกน้ำตาแม่ยกได้ อย่างท่วมท้น ใช่ครับ พฤติกรรมที่ผ่านมาของจำเลย จะเป็นองค์ประกอบหนึ่ง ในการพิจารณาของศาลด้วย แน่นอนครับ เรามาต่อกันที่ทางด้าน ชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ยินดีกับชาวบ้านกกอก วันนี้แก๊งอันธพาลอพยพ ออกอย่างเบ็ดเสร็จ ชาวบ้านกกอก อิ่มสุขสบายใจเสียที หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า สงบแบบเดิมๆ เสียทีกกอก เยี่ยมมากค่ะ กกอกหลุดพ้นจากพวกนรกแล้ว ดีใจด้วยนะคะ คงหายใจสะดวกสบายขึ้น ไม่หวาดระแวงคนแปลกหน้าอีกแล้ว ตัวเสนียดจันไลไปหมดแล้วครับ ยังมีบ้านอยู่ที่กกอกนะ ไม่ได้หรือไป คงจะกลับมาบ้างล่ะ อ้าว ทำน้ำมนต์ปัดคนน่ะ ตัวสวยไปแล้ว ดงจำปาว่าไงนอ หายใจดีอยู่ไหม พี่น้องดงจำปา ยินดีกับชาวกกอกด้วย ความสามัคคีกลับมาแล้ว ไอ้พวกจะไล่ออกไปหมด ยินดีกับชาวกกอกด้วยนะคะ ได้ความสงบสุขกลับมาอีกครั้ง ยินดีด้วยค่ะ ความชิบหาย เร็วร้ายกำลังคลืบคลานไปที่วังเยี่ยม นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ